เอา สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็จะหลังจากที่เลิกงานแล้วเนาะ สิพากันมาตำบักหุ่งเนี่ย ผู้ยำก็ยำป๊อกๆๆ ผู้นี้ก็ตำแล้วเนาะ จับเครื่องปรุงอย่าง ผู้ซอยก็ซอย อย่างปานนี้ โอ้ย ผู้เนี้ยเลิกงานตอนเช้ามาแต่ละมื้อก็เฮ็ดว่าซี่แหละเนาะ กับแกล้มพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ว่าตำบักหุ่งริมคลอง ใกล้ๆกับหม่องเฮ็ดงานนั่นละ นี่ผู้ตำบักพริกก็ โอ้ ตำขะมกขะเม้นขนาดพุ้นแหละพุ้น เบิ่งผู้สีหน้าสีตา นี่ผู้ซอยก็ได้เว้ย ผู้ซอย <laughs> โอ้ย ซอยเข้าไปเอื้อย เอานี่ หมอนี่ก็เริ่มปรุงแล้วเนาะ ผู้นี้ก็สับสับสับ มีหน้าที่สับอย่างเดียวเนาะ หมอนี่ก็เทผงชูรงชูรสนำ เอ้ย คือมาเทหลายแท้เฮ้ย ว้าย หมอยหล่นคักๆ เอา เอา ผู้ว่า ตุ๊บ่หยุดจักเทื่อ เอา ผู้เอา เทน้อยแซ่บน้อย เทหลายแซ่บหลาย เอา บัดนี้ก็ใส่น้ำปลาเนาะ ใส่น้ำปลาไปพี่น้อง แล้วก็จัด เอาใส่อีก ใส่อีก ยังบ่เค็ม หลังจากนั้นก็หมอก็มาซอยหมากเล่นลงเนาะ หมากเล่นตามลงไปพี่น้องเอ้ย พู้น อันนี้ก็เต้นอย่างเดียวเนาะ เปิดเพลงไปนำ หมอนี่ก็เต้น ได้แต่เต้นอย่างเดียวเนาะหมอนี่ นี่ผู้นี้ก็ทั้งซอยทั้งยำ จักอีสังเนาะ นี่ปาดบักนาวลงเลยพี่น้องเอ้ย พู้น อันนี้ก็สั่งแง่ๆๆ โอ้ย พู้นแต่ละมื้อก็ม่วนเนาะ เลิกงานเมื่อยๆมาก็นั่งกินส้มตำกันเนาะ กับแกล้ม กับแกล้มพี่น้องเอ้ย พู้นแล้วบีบบักนาวลงไป เอาตำต่อพี่น้อง ตำ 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 ตำเข้าไป ตำ มันนี่ หมอนี่ก็ตำจัดหนักจัดเต็มนั่นแหล้ว หมอนี่ก็ได้มีหน้าที่ตำเนาะ หมอนี่ก็อยากโชว์ฝีมือ ว่าง่ายซะ ผู้ข้านี่ก็นั่งเบิ่งแล้ว เอา ผู้ซอยก็ซอย ผู้บักข้าวผู้เหียซะ โอ้ย ผู้เอา ผู้เอา ซอย ยุบเสร็จแล้ว บาดนี้ซิมเบิ่งเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ลองไปซิม เอาไปยุบเบิ่งซะก่อน ซิมเบิ่งว่าเครื่องปรุงสิได้ประมาณส่ำใดเนาะ สิแซ่บส่ำใดเนาะ นี่ ซิมคำแรก แรกๆ แรกๆ จะอีหยัง แซ่บบ่น้อ เค็มบ่น้อ นัวบ่น้อ <laughs> ตอนนี้ก็ถามเป็นจั่งใดบักหล่า <laughs> สับต่อทางนี้ก็ได้เนาะ ทางนั้นก็จอบอยู่พู้น แสดงนะ แอบกงของลงอยู่เนาะ จอบ <laughs> คือลูกเจ้านี่ <laughs> โอ้ย เราก็เนาะ เราก็เป็นคนอาหารแหละเนาะ เพิ่นบ่เคยกินส้มตำ เพิ่นบ่สิลองเบิ่ง หมอนี่ก็ตำแล้วได้ที่แล้วนี่ ตำเนาะ สีสันแดงจ่ายบายได้ เผ็ดเป็นเผ็ดพี่น้องเอ้ย นี่ซิมแล้ว ซิมปึ๊บ นี่ บุ้ม บ่พอปลาแดก เพิ่นว่า วันนี้ก็ได้ มันบ่แซ่บ มันจืด เพิ่นว่า ทางนี้ก็ซิม นี่ ตำเองก็บ่ฮ้าย ข้อยก็ว่าข้อยแซ่บแล้วได้เอื้อย เพิ่นว่า หมอนี่ก็มาซิม หมอนี่ก็เต้นอย่างเดียว บ่สนใจหมอนี่กินข้าวอิ่มเด้อ <laughs> ทางนี้ก็ซิมอีก ทางนี้ก็มาจอบอีก เอาหยิบ หยิบ หยิบ เอาหยิบ เอาหยิบ ซิมแหน่ ซิมแหน่ อึ๊บ แอะ เหี่ยลงบ่ได้แดก <laughs> โอ้ย หมอนี่ก็ตักลงถ้วยได้ แซ่บแล้วเอื้อย แซ่บแล้ว หมอนี่ก็ได้ ทางนี้ก็บ่แซ่บ บ่แซ่บนะเนาะ เอื้อยก็ได้ ผู้น้องก็ตำ พี่น้องเอ้ย พุ้น เอ้า ทางนี้ก็หยิบ เอ้า แลบลิ้น โอ้ย ปอบกรุงเทพฯ คักๆ พี่น้อง <laughs> ปอบเด็กกรุงเทพฯ นี่ทางนี้ บ่พอปลาแดก บ่พอปลาแดก ทางนี้ก็ได้ บ่พอปลาแดก ทางนั้นก็พูด เอ้ย พูด แข้วลาวบ่ค่อยมีแล้ว <laughs> ก็ยำ ลาวเห็นซุมเฮาเฮ็ดกินหยัง ลาวก็มากินนำเนาะ ลาวก็ว่าแซ่บ แซ่บ แซ่บ เบิ่งลาวกิน เบิ่งลาวกินเด้อ เบิ่งลาวกินพี่น้อง เบิ่งลาวกินพุ้น ลาบลิ้น แลบแลบ <laughs> แซ่บบ่ แซ่บบ่ เผ็ดแล้ว <laughs> เผ็ดแล้วนะ ห้อยตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย แยบแยบแยบ ทางนี้ก็เว้ากันไปแล้วมันมาแล้วบัดนี้ ทางนี้ก็ว่าอิ่มแล้วบ่กินแล้ว หมอนี่ก็ได้ หมอนี่หลังจากตำแล้วเก็บเครื่องเก็บของกันแล้วบาดนี้ ลุยพี่น้อง ว่า จัด จัด จัดนะ กิน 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 ว่าแซ่บส่ำนี้ล่ะ